เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับกับพบกับธุรกิจไร่เบอร์รี่สานฝัน part ที่ 3 แล้วนะครับผม นี่คือสภาพหมู่บ้านที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่ง ธุรกิจเบอร์รี่นะครับที่ซึ่ง คฤหาสน์เราก็ยังคงสร้างไม่ได้นะฮะไอปลากองนั้นนี่โดดใหญ่นะเดี๋ยวรอสร้างชาวประมงก่อนวันนี้เรามีแผนที่จะขยายธุรกิจนะครับผมไม่เพียงแต่ขายเบอร์รี่ต่อไปแล้วเนื่องจากว่ามันไม่พอกินนะครับผมเราจะทำยังไงดีอันนี้ไงที่เราปลดล็อกมา สิ่งที่เรียกว่า ทุ่งข้าวสาลี ผมว่านะตรงเนี้ยคือที่ที่เหมาะที่สุดเพราะว่ามันคือขอบนะครับ ถ้าเราปลูกข้าวตรงนี้เนี่ยนะฮะแล้วเราขยายพื้นที่เพิ่มมันจะเป็นพื้นที่สวนฟาร์มของเราเลยนะครับผมวางไว้เลยโอเคเสร็จแล้วเราก็จะต้องตัดต้นไม้หน่อยหรอวะ ตรงนั้นต้นไม้มันรกไปครับเดี๋ยวมันสร้างเดี๋ยวมันปลูกข้าวไม่ได้เยอะเกี่ยวปะผมว่าเกี่ยวลบเลยอันนี้เราลบสีเลย สีนี้คือสี <laughs> คือการไม่ต้องโอ้โหโคตรหอมไม่ต้องปลูกต้นไม้แล้วนะครับแถวนี้ครับก็คือว่าถ้าเราเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยนะเราก็เอาข้าวไปทำแป้งครับ เอาข้าวไปทำแป้งต่อ ต้องใช้วินมิล เฮ้ยมันสวยนะถ้าเกิดมันวางควบคู่กับทุ่งธัญพืชอะ ได้อยู่พอเราเอาข้าวไปทำแป้งเสร็จแล้วก็เอาแป้งมาผสมน้ำทำเป็นขนมปังครับทุกคน เฮ้ยในที่สุดชาวบ้านก็มีอะไรกินนอกจากเบอร์รี่เราไว้แถวนี้แล้วกันแล้วเราจะตั้งร้านเบเกอรี่ขายเขาเรียกว่าขนมปังข้างหน้านี้เลยนะครับรีบเลยครับเชฟอยากเห็นนะมันเป็นยังไงอะ ฟาร์มตรงนี้คือผมนึกภาพแบบว่า ถ้าเกิดเราต้องขยายพื้นที่ข้างหลังอะ ไม่งั้นที่ปลูกข้าวไม่พอแน่ๆเลยครับ ในสุดก็เสร็จไหนดูซิเฮ้ยใส่คนได้3คนเลยเหรอ ช่วยกัน3คนว่างั้นเถอะ ก็ต้องระบายสี ระบายสีปลูกข้าวนี่เอง โอ้โหพื้นที่อย่างน้อย คือถ้าไม่มีต้นไม้นี่พอได้เนี่ย ถ้าเราโซนนี้ใช่ไหมไอ้แล้วก็เว้นตรงทางเดินไว้นึกว่ามันเป็นทางเดินนะครับอย่าไปปลูกทับ โอเค ปลูกข้างหน้าแบบกังหันลมนี้เลยสวยมาก ฝั่งนี้ก็ด้วยนะครับยังพอมีที่เหลืออยู่ เดี๋ยวรอขยายพื้นที่นะ ลองดูก่อนแล้วกันช็อตนี้ อ่ะแค่นี้ก่อนขอดูเลยขอดูเลย การทำงานก็ทำงานยังไงครับผมอ้าวเว้ยชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำไม่ลำพังอันนี้เรามี3อุ้ยหวานอย่างนี้เลยเหรอ โห เขาถือไหไปหวานเลยเงียบเงียบสวยครับสวยเลยครับ เนี่ยมันไม่โดนต้นไม้จริงด้วยอ่ะ ต้นไม้มันบล็อกพื้นที่ทุกคน โอ้โหต้องรีบพาช่างไม้มาตัดแล้วอันนี้เราอัพได้แล้วทุกคน นี่ไงเราตกปลา จัดไป แล้วก็มีอันนี้คืออะไรพุ่มไม้เหรอตอนนี้เรามีหลายธุรกิจมากแต่ผมขอโฟกัสไปที่การปลูกข้าวกันนะผมอยากรู้ว่ามันจะได้อะไรบ้างอ่ะอันนี้คืออะไรใส่ปุ๋ยเหรอนี่มันเว้นตรงต้นไม้จริงนะมันไม่ได้จริงนะครับ ต้องเร่งแบบอย่างเร่งเลยอ่ะเราต้องลบอันอื่นออกก่อนแล้วก็ไประบายตรงนั้นแค่ทีเดียวเลยครับลบก่อนนะตรงนี้เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งตัดนะครับ ปล่อยต้นไม้โตไปก่อน ลบเลยลบเลยลบนี้ด้วยจริงตรงนี้เหลือไว้ก็สวยดีนะ โอเคแล้วก็เราจะเหลือไว้แค่ ฝั่งนี้ที่ต้องตัด เย้เขาจะได้มารีบตัดตรงนี้ไง ลบที่เหลือออกให้หมดเร่งเลยครับดูดิ <laughs> คือ ข้าวแบบโตเป็นหย่อมๆอ่ะมันไม่ได้เป็นทุ่งอย่างที่เราแบบวาดฝันนึกภาพเอาไว้อ่ะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเรารอเลยตัดต้นไม้เสร็จใช่ปะ เสร็จแล้วแล้วเราก็จะมีนี่กังหันลมแล้วมีทุ่งข้าวสีเหลืองแบบว่ากระจายเต็มแผ่นแบบนี้สวยมาก อยากเห็นแล้วว่า <laughs> คฤหาสน์คือยังไม่ต้องทำก็ได้อะเอาอันนี้ก่อนเลยอะนะครับผม ใบพัดยังกองไว้อยู่กับพื้นเลยอะ ยังไม่มีใครยกขึ้นไปแปะข้างบนแล้วนี่คือเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย เอา เกี่ยวเข้าไปมี4อัน เดี๋ยวก่อน ผลิตได้น้อยจัดคือเราปลูกน้อยไงโถ่เอ้ยมาแล้วครับทุกคนวินมิว นี่คือที่โบกแป้งนะครับ เอาข้าวมาทำเป็นแป้งเราใส่คนงานไปเลย2คนเลยเหรอ ได้นะคือคนเราเยอะมากครับตอนนี้ ประชากรเรา32คนนะครับ เราตามเลยเราตามน้าเขาไปเลย น้าเขาเดินไปหยิบข้าวในโกดังนี้ เรียบร้อย แล้วมีอยู่นิดเดียวเองอ่ะ <laughs> ทำไมเขายังไม่ปลูกต่อล่ะเอาเข้าทางนู้นออกทางนี้ อ้อมครับเข้าไปใน วินมิลเฮ้ยหมุนเลย ออกมาเป็นกระสอบแป้ง โห อย่างไว ได้แป้งแล้วทุกคน นะเฮ้ย ทำไมโยนแรงจังอะเดี๋ยวแป้งมันพังหมดจากโรงผลิตแป้งนะครับก็ต้องรอ เขาเรียกว่าร้านเบเกอรี่เสร็จก่อนนะฮะเราถึงจะทำขนมปังได้ โอ้โหแล้วชาวบ้านเรามารัวๆทีละแบบทีละ2ละ3คนน่ะหมู่บ้านเราโคตรน่าอยู่นะครับชาวนาใจดีทุกคนบอกเลยเฮ้ยผมว่าใกล้แล้วตรงนี้ต้นไม้เริ่มหมดแล้วครับ ต้นไม้จะหมดในอีกไม่ช้านี้ผมบอกเลยแต่ว่าเขายังไม่ปลูกข้าวเพิ่มหรือว่ามันเป็นฤดูกาลอ่ะ หรือว่าอาจจะต้องรอให้ดินคืนสภาพแล้วค่อยปลูก ไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้ระหว่างนี้เรารอนะครับ รอร้านเบเกอรี่ทำเสร็จ อยากรู้จังเลยว่าขายได้ขนมปังก้อนละเท่าไหร่ น่าจะแพงกว่าเบอร์รี่แน่เลยอะเบอร์รี่แค่เก็บมาแล้วก็ยัดร้านขายเลยครับ อันนี้ต้องแปรรูปหลายด้าน พูดถึง <laughs> มีคนบอกว่าพี่เอาไม้กางเขนอยู่ข้างล่างเนี่ยมันเหมือน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรสุสานเลยมันต้องเอาไปไว้ข้างบนเหรอผมไม่รู้อ่ะคือผมไม่เห็นมันมีที่แปะข้างบนก็เลยไม่ได้แปะไว้อ่ะนึกว่าให้วางข้างล่างได้มันเอาออกไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันพอจะมีมุมอยู่นี่ไง ในข้างล่างไม่ได้ข้างบนนี่แหละครับ แรมอย่าลืมมาสร้างด้วยครับช่างครับ เฮ้ยต้นไม้ต้นสุดท้ายแห่งฟิลนี้เอาว่ารีบเลยครับเรียบร้อยเอาละครับช็อตนี้ แม่ ระบายเพิ่มเลยนี้ระบายเพิ่มเลย กระจาย กินขอบไปเลยครับ กินขอบไปเลย รีบปลูกนะอยากเห็นภาพแล้วว่ามันเป็นยังไงอะ มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วโอ้โห เต็มแผ่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยบอกเลย โอ้ กระจุย เอาว่ะ ดีจริงอันนี้ดีจริง มันต้องออกมาเป็นภาพที่สวยงามมากแน่ๆรีบทำงานนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราลองแบบว่าออกเหลืองแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนช็อตนี้ เอาว่ะ เสียงอะไรเอ้ยเบเกอรี่เสร็จแล้ว เบเกอรี่เสร็จแล้วทุกคนใส่ได้คนอ่ะสองคนต้องใช้น้ำ เดี๋ยวเขาน่าจะไปตักน้ำจากบ่อน้ำมาเองปะใช่ปะ น่าจะใช่นะ โอเคใส่ไปเลยครับ1 คน 2 คนไปเลย แล้วก็ร้านเบเกอรี่ ขายมันตรงนี้เลยครับ ในเมื่อเขาเว้นที่ไว้ให้เราก็วางซะเลย นี่แหละ สิ่งที่อยากเห็นเลยคือว่าเขาจะทำงานกับมันยังไงมาแล้ววะ มาแล้ววะเฮ้ยมาแล้ว ไหนเบคขนมปังกันยังไงอ่ะ เฮ้ย นวดเลย โอ้โห นักทำขนมหวานนี่คือเราไม่มีเตาอบแบบไฮเทคเลยนะครับเราใช้เตาแบบเตาล้วนน่ะ เตาหลอมอ่ะดูดิ โคตรแบบเหมือนได้กลิ่นหอมออกมาเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ยหิวขนมปังเลย รีบขายเถอะเอ้ยมาอีกแล้วอีกคนนึงครับที่เราจ้างไว้ทำอะไรอ๋อไปดูในเตา คนนึงเช็คเตาคนนึงนวดนะครับ ทุบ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  โคตรน่ารักเลยว่ะรีบเลยครับอยากขายแล้ว <laughs> อยากขายแล้วขนมปังวันนี้ เราจะต้องรวยแน่ๆเลยอ่ะดูสิครับ ข้าวยังไม่โตอีกเหรอเซ็งเลยไม่มีข้าวหรอกไม่มีแป้งเราไปทำขนมปังนะเนี่ยร้านอันนี้เสร็จเรียบร้อยใส่ พ่อค้าแม่ค้าไปแล้วก็ขายขนมปังครับ ร้านนี้ขายขนมปังล้วนครับ แล้วก็ที่ใส่อาหารเก็บขนมปังไว้ด้วยนะ สามารถหยิบออกมาได้อย่าลืมอันนี้ต้องติ๊กไว้ตกแต่งหน่อยร้านขนมปังทั้งทีปะโธมันต้องไม่ธรรมดา <laughs> โคตรลำเอียงเลย <laughs> เต็นท์ไม่อยากทำเต็นท์แล้วว่ามันใช้ของเยอะเนี่ยเอาถังพอเนี่ยใช้แผ่นไม้นิดเดียว ตกแต่งให้มันดูมีอะไรหน่อยเก้าอี้นะเผื่อนั่งกินนะ มานั่งกินกันได้นะครับชาวบ้านโอเค แล้วก็อะไรดีอีกอะ เอาเป็น รั้วปิดข้างหลังไว้เผื่อ คนอื่นแบบ จะมาเข้าอย่างเงี้ยเราเข้าหลังร้านไม่ได้นะครับ ว่ามีตู้แคชเชียร์อยู่ครับผมนี่ข้าวโตแล้วทุกคน ข้าวโตแล้ว ว้าว ผมชอบซีนแบบนี้มากเลยอะแบบมีกังหันน่ะแล้วทุ่งข้าวอะครับ สีมันสวยมากเลยอะ โอ้โหไม่อยากไปจากซีนนี้เลยขอดูแบบยาวๆก่อนนะครับทุกคน แม่ พอเราได้ทำแล้วมันก็คุ้มนะ ถ้าเกิดว่าขนมปังมันขายได้แพงอ่ะ มันก็คุ้มเราแหละครับผมตอนเนี้ย เปลี่ยนมุม คือมุมไหนก็สวยตอนนี้ มุมไหนก็ดูดีไปหมด อะโธ่ ถ้าข้างหลังมีขยายพื้นที่ได้นะจะแจ่มมากเริ่มเก็บเกี่ยวเลยนี่ว่าผมอยากรู้ว่าเขา ฤดูหนึ่งมันได้เท่าไหร่อ่ะ ฤดูหนึ่งเราได้ข้าวเท่าไหร่เราต้องดูแล้วครับ เก็บเกี่ยวกัน3 คน <laughs> มันน่าจะเพิ่มคนได้อีกนะ น่าจะไม่ได้ครับที่ได้คือเพิ่มฟาร์ม จะได้ใส่คนเพิ่ม ถ้ามีทุ่งอันนี้เยอะๆมันจะดี เก็บเข้าไปได้เท่าไหร่อ่ะ8หรอ โห คนละ8 8 3 24หรือเปล่ายังไงเสร็จแล้วก็รีบผสมแป้งเลยครับ เย้มีคุณซื้อเบเกอรี่บ้างยังหรือเราเนี่ยหรือเราเบเกอรี่เราบ้างหรือยังอะไรวะงงหมดร้านขายขนมเฮ้ยไม่มีใครซื้อเลยหรอ โอ้โหทำไมอ่ะ มันไม่อร่อยเหรอ <laughs> โรยเนยไหมปาดเนยจะได้แบบว่าหอมๆหน่อย หรือว่าเขาต้องมีคนซื้อกินก่อนเสร็จแล้วเขาก็จะปากต่อปากไงว่าแบบว่าขนมปังอร่อยนะแล้วเขามาซื้อกันชัวร์เลย แต่ชาวบ้านเรามาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ต้องหางานให้เขาทำแล้วอ่ะมันมีอันนี้ครับผม เขาเรียกว่าเตาทำ charcoal ทำถ่าน charcoal นะครับเอาไม้มาเผา เราจะสร้างอาชีพให้ชาวบ้านในนี้มันมีพวกว่าโรงทำเหล็กทำอะไรพวกนี้เพียบเลยแต่ว่า วัสดุอุปกรณ์เราไม่พอครับ หรือว่าเอาตกปลาเลยปะล่ะ นี่ไงมันวางยังไงเหรอ บอกว่าต้องมีส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่มันจะเป็น ทำไมมีบันไดลงไปข้างล่างอ่ะคืออะไรอ่ะ ปีนบันไดลงไปแล้วก็ไปจุ่มปลาขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> คือต้องวางประมาณนี้ถูกแล้วครับ ถ้าตามที่มันให้วางเอาไว้ ตรงนี้แล้วกันลองดูปาบเขาให้เอาเว้ย ทุกคนครับนอกจากขนมปังเราจะแบบว่าตกปลามาขายด้วยผมบอกเลยอร่อยเหาะเดี๋ยวแล้วทุกวันนี้ยังไม่มีใครซื้อขนมปังไปกินอีกเลย โอ้โหแล้วมีตั้งเยอะ ไม่นะอุตส่าห์ทำมา หรือว่าเขาไปซื้อเบอร์รี่อิ่มหมดแล้ววะ หรือเพราะมันแพงเบอร์รี่มันถูกกว่าชัวร์เลยอะ อยู่ดีเขาซื้อเบอร์รี่กินกันหมดเลย โอ้โหนะเสียใจนะเนี่ยนะไม่เป็นไรครับอย่างน้อยตอนนี้คือการเงินเราดีมากสุขภาพดีจัดๆนี่ขนาดแบบว่ายังขายขนมปังไม่ได้นะ เงินยังแบบบวกเลยยังบวกบวกเลยครับ เฮ้ยมาซื้อแล้วคนแรกโอ้โห12 บาท ทุกคน ขนมปังอันละ12 บาทโอ้โห ถ้าซื้อเยอะนี่รวยจัด คือถ้ามาเทียบกับเบอร์รี่เท่าไหร่12 อัน108 บาทก็คือ9 2 18อันละ9 บาทเลยดิเบอร์รี่ แต่ว่าขนมปังอันละ12 บาทครับแพงกว่า3 บาทก็โอเคนะเตา charcoal เสร็จแล้วครับทุกคนเรามาดูการทำงานกันดีกว่า นะก็หยิบไม้มาแล้วเข้าไป เผา ใช่เผาทำถ่าน <laughs> เข้าไปแล้วหายไปเลยเหรอ เอาแล้วเจเข้าไปด้วย ช่วยกันเผา โอ้โห ไม่รู้ว่าสิ่งปลูกสร้างต้องใช้ไอ้ charcoal หรือเปล่าแต่ว่าเราน่าจะเอาไปขายได้ครับนี่เรามาดูวันนี้กันดีกว่า <laughs> เรามาดูชาวประมงยาลากันดีกว่าทุกคนเอาโว้ยไหนใครคือคนนั้นที่เรามอบหมายหน้าที่เฮ้ยไปแล้วนี่หว่าอ๋อขึ้นเรือ แล้วก็ขับออกไป แจวไม่ได้ขับแต่แจวแบบไหนไม้อะ <laughs> ไม่มีไม้เฉย เรียกได้ว่าใช้แรงดันอากาศนะครับผมนี่คือผลักอากาศออกไปสุดยอดอ๋อคือต้องขับมาที่ที่มันมีปลากระโดดนี่เอง ไอปลากองนี้ที่เราดูต้นคลิปเมื่อกี้ โอ้เราตกเลยครับไม่มีการหว่านแห โอ้ได้ช้าเลยนะ คือปลามันแบบว่า เยาะเย้ยมากเลยอะกระโดดเยาะเย้ยกันเลยครับ แน่จริงจับให้ได้สิเพียบเลย ปลากระโดดเต็มไปหมด <laughs> โหดเกิน ตกปลาไม่มีเส้นเอ็นด้วยมองหาเส้นเอ็นไม่เจอเอ้ย เสร็จแล้วเหรอ ได้มากี่ตัวอยากรู้อะ ตัวนี้ก็ต้องแจวกลับเลยครับ โอ้แสดงว่าถ้าเกิดเราขยายพื้นที่ใช่ป่ะเราดูว่าตรงไหนปลาเยอะแล้วเราก็ไปสร้างตรงนั้นจะได้ไม่ต้องแจวเรือไกลครับ สงสารไง เนี่ยมันใช้แรงเยอะไม่มีไม้พาย เอาอะเข้าท่าแล้ว <laughs> เด้งไปเลยได้กี่ตัว5 ตัวโอ้เอา หายไปไหนวะ เดี๋ยว เมื่อกี้ยัง5 ตัวอยู่เลยเหลือ0แล้วหรือเขาเอาไปใส่โกดัง ไม่ใช่โกดังยังไม่มาเลย อ๋อขนส่งเข้ามารับไปเก็บไว้ในโรงอาหารครับผมโอเค แสดงว่ารอบหนึ่ง5 ตัว คือถ้าเรามีอันเดียวนี่เราไม่พอนะเนี่ยเราต้องสร้างเพิ่มแล้วครับสร้างเพิ่มสร้างเพิ่มเส้นทางเดินเรือนะฮะ2 อันไม่พอรอบหนึ่งมันต้องได้สักประมาณ15 ตัว15 ตัวคือเอาละครับ3 ที่ไปเลย นี่ไง จัดไป ส่วนหนึ่งคือทำมารองรับคนว่างงานด้วย <laughs> เราจะต้องไม่มีคนว่างงานรออย่างเดียวครับผมตอนนี้ เรือเล็ก3 ลำ จะออกไปตกปลากลับมาได้รอบละ15 ตัวผมว่า ก็ เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะให้ชาวบ้านได้ จับจ่ายใช้สอยนะครับว่าจะซื้ออะไรกิน ว่าเรามีทั้งเบอร์รี่มีปลา แล้วก็มีขนมปังนะครับ หรือซื้อ3อย่างผสมกันก็ได้นะอร่อยเย้3ลำยังไงครับเอาว่า ได้ไปตกที่เดียวกันหนอ ทำไมแย่งกันตกอ่ะ คือมันมีหลุมปลาอยู่ที่เดียว <laughs> มีหลุมปลาอยู่ที่เดียวโอ้โถเอ้ย นี่ลุงเขาตกอยู่แล้วไงเราเอานี้ออกก่อนโอเค แล้วก็มีคนแจวมาแล้วก็ ตกเป็นเพื่อนนะครับจะได้ไม่เหงา ตกคนเดียวมันเหงาไงเอาเดี๋ยวรีบกลับไปไหนลุง ผมว่าจะขยายพื้นที่ตรงนี้ทุกคน เพื่อที่จะทำฟาร์ม ทุ่งธัญพืชเพิ่มนะครับแต่ว่ามันใช้เงิน500อ่ะ ตอนนี้เงินผมยัง มันกำลังจะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย มันขึ้นเพราะว่ามีคนซื้อของแล้วมันก็ลดลงโดยการ ใช้จ่ายรายเดือนเอ้ยผมกดคลิกรัวๆแล้ว ผมคลิกรัวๆไงตอนเนี้ย ถึง500เมื่อไหร่อ่ะเสร็จผมบอกเลย เย้เงินมันลด500 500ด่วน500ได้เรียบร้อยครับผมโอเค ได้พื้นที่เพิ่มแล้วจ้าเอาโว้ยสวยงามแน่นอนผมบอกเลย นะครับก่อนอื่นขอถางต้นไม้ตรงนี้ก่อน ไม่ใช้ต้นไม้ตรงนี้เราไม่ใช้ ระบายออกจากนั้นระบายทุ่งธัญพืช นี่เลยพื้นที่สีเขียวนี่คือแบบว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วปลูกข้าวง่ายแน่เลยอ่ะ ชัดเลย เนี่ยแหละแล้วมันยังเหลือไอ้ต้นไม้ต้นเล็ก <laughs> ยังเหลือไว้ต้นหนึ่งเหลือไว้ทำไมเนี่ยโอ้แล้วเขาขึ้นฤดูปลูกพอดีเลยครับ เอาโว้ย ราดไปเลย นั่นแหละ รอบนี้คือได้ข้าวเยอะมากแน่ๆหว่านเข้าไป ช่วยกันหว่านโอ้โห เอาละเอาละ เต็มพื้นที่แหละครับ เย้ ข้างๆเนี่ยผมว่าจะทำปศุสัตว์ด้วยแบบว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ มีป่ะไม่รู้ตีรั้วป่ะล่ะเพื่อความสวยงาม อันนี้คือแบบว่าฟุ่มเฟือยเลยครับ อันนี้คือสิ่งฟุ่มเฟือยเลยนะ ไม่ได้อะไรเลยครับนอกจากความสวยงามนะฮะ แต่ความสวยงามมันก็คือความที่ได้อะไรนี่หว่าเราจะบอกว่าฟุ่มเฟือยไม่ได้จัดไปเพื่อน ตี ตีต่อเนื่องเฮ้ยมันล้วนเปลี่ยนให้เรื่อยๆเลยเหรอ เนี่ย สังเกตดูนะแต่ละอันมันไม่เหมือนกันอะดูดิ อันนี้เป็น2แผ่น พอเราวางปุ๊บมันก็เปลี่ยนแบบให้เรา เฮ้ยแบบสุ่มเหรอเนี่ย โคตรแจ๋ว คือคงไม่อยากให้รั้วมันจำซากจำเจใช่ไหม ดูดิมีเปลี่ยนฝั่งให้ด้วยยังเดือดตีให้ครบ สุดขอบเขตแดน ปาบเขาให้เย้ ไม่ธรรมดานะบอกเลยโอ้โหเดี๋ยวรอข้าวบานก่อน มันจะสวยงามเหลือเกินโอ้โห อยากมีอีกสักเยอะๆ สงสัยต่อไปต้องขยายพื้นที่ด้านขวาแล้วมั้งเนี่ยมันมีไอ้ฟาร์มผลิตนมอันเนี้ย มันคือเลี้ยงวัวเหรอ ทำไมมันไม่บอกว่าเป็นฟาร์มวัวไปเลยอ่ะ เดี๋ยวนะมันต้องออกทางไหนวะ เข้าทางไหนอะ วางเลย โอเค ตังค์หมดด้วยคือเพิ่งใช้เงินไปเมื่อกี้ โอ้โหอ่ะ ดูสิครับทุกคน สวยขนาดนี้ ฟาร์มทุ่งธัญพืช ที่แสนงดงาม แม่เจ้าโว้ยและฟาร์มวัวกำลังจะเสร็จ ผมทำตลาดรอเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเรามีฟาร์มนมวัวใช่ไหมเอามาทำชีสขายชีสแล้วก็ขายปลา นะขายขนมแล้วนี่ร้านอะไรอ่ะขายสินค้าหรอ อะไรคือขายสินค้า เดี๋ยวมีขายนอกจากอาหารด้วยเหรอเนี่ยเอาว่ะ ไหนเคาน์เตอร์นี้ขายอะไรอ่ะ ขายสินค้าเสื้อเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนยังไม่มีเลย แสดงว่าเสื้อนี่คือ เอาขนแกะมาทำแน่เลยอ่ะ หนทางสร้างรายได้มาแล้วเรามาดูไอ้อันนี้ดีกว่าทุกคน มันคือ เลี้ยงวัวจริงๆอ่ะ แล้วกดสปอนกดเกิดวัวได้อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเอาไหนวะ อ๋อเอาทางเข้าอยู่นี้ ทางปล่อยวัวคือตรงนี้นั่นแหละ แล้วทำไมมันกดเกิดเลยเรื่อยๆอ่ะ มาอีก แล้ว กดเกิดได้รัวๆ <laughs> ออกมาซ้อนกันออกรัวๆเลย ทำไมถึงมีกดได้ไม่จำกัดอ่ะคือน้องวัวเขาก็น่ารักอยู่นะ <laughs> แต่ โอ้โหเขาจะรีดนมวัวไหวปะเนี่ย คือถ้าวัวเยอะขนาดนี้กดยังกดได้อีกอ่ะดูดิ เขาก็ออกมาเรื่อยๆอะไรเนี่ยน้องวัว รัวๆไปเลยกัน <laughs> นี่ไง เลี้ยงอยู่แถวเนี้ยหญ้าเยอะ จัดไป เกิดการรีดนมวัวเกิดขึ้นครับใช่ไหม อ้าว ไปไหนเนี่ยดูดิ มีหล่อยเขาไปกินข้าวด้วยโอ้โหดีนะเขายังไม่ปลูก แสดงว่ารั้วนี่มันกันน่าจะกันน้องวัวได้แน่เลยอะ ชัดเลยส่วนนี้เป็น ฟาร์มแกะครับอันนี้ฟาร์มแกะเราสามารถที่จะตัดขนแล้วก็เอาไปทำเสื้อแล้วเอาเสื้อไปขายชาวบ้านได้ นี่แหละ เส้นทางทำมาหากินเราพอตัดขนแกะปุ๊บเราก็เอาขนแกะนั้น มาทำเป็นผ้านี้ทำเป็นผ้าก่อนนะยังไม่เป็นเสื้อนะ เราทำเป็นผ้าเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ผ้าไปทำเสื้ออีกทีหนึ่งครับ โอ้โหโคตรหลายขั้นตอน ร้านทำเสื้อเราเอาหน้าตลาดนี่เลยนะทำเสร็จขายเลยครับ ตรงจุดนี้เว้นไว้ให้แบบว่า ร้านทำเสื้อโดยเฉพาะ โหแล้วมีหลายอาชีพมากเลยนะ เดี๋ยวมีช่างทำเสื้อช่างตัดขนช่างทำผ้าโอ้โหเต็มไปหมดฟาร์มแกะเสร็จแล้วครับไหนดูแกะหน่อย <laughs> อันนี้ <laughs> เสียงแกะทำไมเป็นเสียงคนเลยอ่ะ ไอ้ละท่าเดินก็ไม่มีอะไรเนี่ย แกะแบบเดินสไลด์เลยดูดิ แกะเดินสไลด์ ขาอย่างตาย <laughs> วัวเขายังมีท่าเดินนะ แต่ละเอ้า อุ๊ย เดี๋ยว เป็นครั้งแรกที่ฝนตกอะไรเนี่ยอยู่ๆฝนก็ตกครับ ดูซะก่อนนี่เขาเรียกว่าจัตุรัสการตลาดแบบว่ากลางเมือง แล้วก็มีวัวเดินในหมู่บ้านด้วย <laughs> คือถ้าไม่ทำคอกวัวเก็บนี่ เขาก็จะเดินอย่างเงี้ยนะ เดินไปทั่วหมู่บ้านเลยวะเนี่ย อันนี้คือโรงทำชีสแล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะพร้อมแล้ว สิ่งที่ได้จากสัตว์เลี้ยงคือ ขนแกะไปทำเสื้อนะครับแล้วก็นมไปทำเป็นชีสเอามาขายขอดูการตัดขนหน่อยสิ เดี๋ยวน้าก็ตัดขนอยู่ อย่าไป <laughs> กวนเขาโธ่ ดูดิก็เดินไปจุ่ม ขนหายไปเลย พอตัดขนเสร็จแล้ว ก็จะมาทอผ้านะครับ เอ้า เข้าไปข้างในเหรอ ข้างหลังหรือเปล่า ใช่เลยนี่ไง เย็บปักถักร้อย เอาวะ <laughs> ทำผ้านี่เราติดตามการทำผ้านะครับ แล้วก็ให้เขาไป ตัดเสื้อ ดูซิว่าจะขายได้ตัวเท่าไหร่ มีหลายอาชีพมากเลยอ่ะเกมเนี้ยคือแบบวนเวียนกันไปอ่ะ เอา ทออย่างไว นี่เสร็จแล้วก็เอามาส่งครับ มาส่งให้ช่างตัดเสื้อ จัดเลยนี่สกรีนเสื้อมาเลยครับขอสีแดงเยอะๆนะครับ ตัด <laughs> ตั้งใจทำมากอะ ตั้งใจตัดเสื้อมากเลยอะ อันนี้ใช้หัวคิดนิดนึงครับ แบบว่าออกแบบเสื้อออกแบบเสื้อ คิดออกแล้วตัดเลย เย้ อันนี้ก็ยกไปเก็บหน่อยเนี่ย นี่ทำชีสก็ไปขายได้นะครับ ผมบอกเลย ไม่ต้องกินแล้วเบอร์รี่ทุกวันนี้ เอาว่าคนชีส ท่ามกลาง ฝนฟ้าคะนอง ไม่อยากให้มันฝนตกเลยอะ สีไม่สวยเท่าไหร่เลยครับ ไหนดูซิตลาดเรา เป็นการขายเสื้อ ยังก็ไม่มีใครซื้ออยู่ดีครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าเขาขายได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ขายชีส จัดไปครบแล้วแถวเนี้ยอันนี้เราวางพื้นที่อยู่อาศัยไว้ก่อนเลยนะครับ ไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าประชากรเรา62คนแล้วครับทุกคนครับ นี่เราก็ได้เว้นทางขวาไว้สร้างคฤหาสน์อย่างที่เราเคยออกแบบกันไว้ผมว่าน่าจะสวยงามทีเดียวอะถ้าทำเสร็จแล้ว เอาละครับแล้วนี่คือ ภาพรวมของหมู่บ้าน ใน part นี้นะครับเติบโตไปเยอะทีเดียวมีหลายกิจการเต็มไปหมด เรามาอยู่ที่มุมเดิมดีกว่านี่ไง เป็นไงยังสุดเปลี่ยนมุมมางดีกว่านะวันนี้ครับมุมซอกนะซอกวัว แล้วก็ซอยแออัดนะครับผมเอาละฮะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าว่าเราจะทำยังไงกับหมู่บ้านเราต่อไปดีนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ See you yesterday อย่าลืมเป็นรถนายนะครับ เชื่อเพื่อนนะผม